เจอแล้วครับ โอ้โห ยี่สกครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูผมทอดแหนะครับ อันนี้จะเป็นคลองรอบๆกองร้อยนะครับ ไปดูกันว่าจะได้ไหมไป
เวลา 18 นาฬิกา
ไม่เอาอยู่ไหม อู้เม็ดครับเม็ดครับดู สุดจ้าดเลย อู้ไปแล้วมั้งนะ อยู่ไหม ขอรบธงชาติก่อนครับ เม็ดเม็ด ถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่า ขอลองดำหน่อย อู้เจอแล้วน่าจะเป็นปลานิล
มีไปแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ตรวจ ไม่รถพี่อะขอตรวจแล้ว
โอ้
ว่าเช้ามีธุรการเยอะถ้าน้องทำได้
เจอแล้วครับ โอ้โห ยี่สกครับผม โอ้ มาแล้ว หนึ่งแต้ม ว้าโคมแรกก็สุดยอดเลยครับ ดู โคมแรก โคมแรกแหกหมาน ขึ้นอยู่ไกลมากนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว อ่ะ ขึ้นไปดูกันบนบกไปเลย โอ้ยไซส์สวยครับไซส์ประมาณ2 โล แหม่ ขึ้นไกลมากครับผม ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว ไปไงล่ะเนี่ย นี่ ใสสวยครับน่าจะเป็นนวลจันทร์ฮะตัวนี้ น่าจะไม่ใช่ยี่สก นวลจันทร์ฮะเอ้าดู เม็ด ปลาอะไรครับปลาโอ้โห เห็นไม่ค่อยแตกเลย ทันไหม ทันไหมทุกคนทันไหม คอยดูฮะ ดูครับมีเม็ดไหม ทันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะลองงมดูก่อนครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า โอ้ย หลุดไปแล้วครับ บิ๊กนินจริงๆด้วยโอ้ย เสียดายมากโอ้โหหล่อมือผมซะแล้ว โอ้โห โคตรเสียดายเลยไปเจอตีนแห โอ้โห พลาดเลยเรา โอ้โหไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ ลองดำก่อนครับ อีกแล้ว ปลานิล big size โอ้โห นู่นไปดูแล้ว โอ้โห กระแทกแหขาดดับปัดเลยอะ โอ้โหเสียดายมาก โอ้โห ยังมีอีกตัวเปล่าขอลองดำดูอีกที โอ้โหเจอหลุมมันพอดีครับเมื่อกี้แบบอยู่ปลายแหเลย โอ้โหเสียดายมาก โอ้โหกระแทกแขนขาดในน้ำนังปรัดเลยโอ้โห ไม่เป็นไร โอเคครับผมหลังจากที่หว่านมาได้สักพักนะครับก็ได้ บิ๊กนวลจันทร์1ตัวนะครับแล้วก็พลาดบิ๊กนินไป2ตัวโอ้โหเสียดายมากแบบกระแทกแหขาดไปเลยโอ้โหเป็นเม็ดไปเลยไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ผมขอกำลังใจนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เต็มเครื่อง